เกลือหวานมันเกลือของเราหวานมันใช่เหมือนเหมือนน้ำตาลหวานก็คือเกลือของกลมกล่อม เกลือของเกลือปัตตานีเป็นหวานกลมกล่อมเค็มกลมกล่อมน่าจะมีส่วนเกี่ยวกับการรับมรสุมกับแม่น้ำด้วยของเราคือสูบจากแม่น้ำน้ำกร่อยก็คืออ่าวในอ่าวในนี้ก็คือน้ำ จากแม่น้ำสามสายคือมารวมกันตรงนี้คือแม่น้ำปัตตานีแม่น้ำยะหริ่งแม่น้ำสายบุรีมารวมกันตรงนี้คือสามารถเข้ามาจะเป็นน้ำกร่อย เลยทำให้รสชาติเกลือมันมันหวาน
เกลือทั่วไปอาจโดดเด่นด้วยคุณสมบัติความเค็ม หากสำหรับเกลือปัตตานีได้ชื่อว่ามีความเค็มน้อย เพราะผืนดินที่ใช้ทำนาเกลืออยู่บนพื้นที่ปากอ่าว ซึ่งแม่น้ำสามสายไหลมารวมกัน ทำให้เกิดสภาพน้ำกร่อย หากยังมีความเค็มมากพอที่จะใช้ทำนาเกลือได้ แต่มีรสเค็มไม่มาก เรียกกันว่าเกลือหวาน